ที่แบบบางทีมันผิวยับผิวไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามวัยเนอะอย่างวันหนึ่งสมมติถ้าถ่ายละครเนี่ยมันก็จะมีหลายซีนหลายอารมณ์อย่างงี้บางทีร้องไห้บางทีหัวเราะแต่พอเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะออกทางสีหน้าท่าทางใช่ไหมบางทีหน้าเราก็จะยับไงต้องหาวิธีทางช่วยที่มันจะทำให้แบบมันไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะแต่มันทำให้เราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างงี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ จอยชลธิชาค่ะ ความที่เราทำงานในวงการบันเทิงอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบงานพิธีกรงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปัญหาผิวหน้าเนี่ยก็มีบ้างนะคะ เวลาที่แบบบางทีมันผิวยับผิวไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามวัยเนอะต้องหาวิธีทางช่วยที่มันจะทำให้แบบมันไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะ แต่มันทำให้เราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างงี้ดีกว่า วันนี้พร้อมมากที่จะมากู้ผิวยับนะคะ พร้อมที่จะรับงานทุกอย่างที่มันประทะเข้ามาค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่อันเนี้ยเรารู้สึกได้ว่าผิวเราอ่ะมันถูกเย็บอะอะไรอย่างงี้ใช้คำนี้มันถูกเย็บจากที่มันเคยมีรอยแบบร่องแก้มอะมันก็ตื้นเลย คือเห็นผลหลังจากทำทันทีเลย แล้วหมอบอกว่าคือมันจะช่วยกระชับหน้าเราทำงานได้เลยพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีรอยนิดหน่อยแต่ว่าเราแต่งหน้าได้ภายใน24 ชั่วโมงก็ถือว่าแบบโอเคแล้วเดี๋ยวหลังจาก7 วันจะมาอัปเดต ว่ามันยกขนาดไหนอยากผิวหายยับนะคะต้องมาลอง Morpheus ค่ะ